อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในช่องของเรา SportGuide นะครับวันนี้จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เล่นแล้วก็ตกรอบในฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษไปที่แพ้โบโรไป ในการดวลจุดโทษนะครับคืนนี้เตะตีสามอีกแล้วโอ้โห คือ คือการดูฟุตบอลตีสามต่อเนื่องกันสักสามวันครั้งนี่ผมว่า มันเป็นอะไรที่เสียสุขภาพมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะที่ทีมแม่งแพ้เนี่ยต้องพูดแบบนั้นเลยนะครับ คือถ้าถ้าเอาจริงๆมันเสียสุขภาพหมดการดูฟุตบอลในเวลาตีสามตรงเนี่ย ไม่ว่ามันจะแพ้หรือมันจะชนะหรือแม้กระทั่งมันเสมอเอาจริงๆมันพังหมดนะร่างกายเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรครับคนเราไม่เหมือนกันบางคนเวลาบอลชนะยิ่งแบบพลิกชนะเหมือนไอ้คืนที่เปเช่ที่แมนยูตามหลังอยู่อ่ะ สามหนึ่ง อ่ะ เออ สองศูนย์ เด็ที่โดนเอเวอร์เปยิงแล้วกลับมาชนะสามประตูต่อหนึ่งจากลูกยิงมาคัตแรชฟอร์ดจุดโทษนาทีสุดท้ายอ่ะ ยิงบุฟฟอนอ่ะอารมณ์นั่นคือแบบผมนอนไม่หลับอ่ะ คือนอนยังไงไม่นอนไม่หลับต่อจากตีห้าคือแม่งยาวมากจนเจ็ดโมงเช้าเลยคือมันอะดรีนาลีนมันหลั่งแล้วแบบ อยากดูคำสัมภาษณ์หลังเกมอยากดู โอ้โหเห็นโอเลกุน่าโซชากับเซอร์เล็กกับเอริกคันโตนายืนอยู่ด้วยกันแล้วแบบ มัน feel ได้ถึงหรือแม้กระทั่งบอลเราแพ้นะครับ คือแพ้เราก็แบบได้แต่ก็ก้มหน้าบางครั้งแพ้ เคยมีแมตช์หนึ่งผมจำได้แมนยูไนเต็ด ฤดูกาลที่แล้วโดนเอเวอร์ตันตีเสมอ สามสาม นาทีสุดท้ายจากโดมินิก คาเวิร์ตลูวิน แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ก็คือเหมือนกับวันที่โบโรเนี่ยครับก็คือเข้า ใกล้วันที่หกกุมภาพันธ์วันที่หกกุมภาพันธ์ของสโมสรแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีความหมายมากเพราะว่า มันคือวันที่ โศกนาฏกรรมมิวนิกนะเพราะฉะนั้นก็จะมีพิธีอะไรมากมายซึ่งทุกครั้งเลยที่จะมีพิธี ทั้งตรงวันหกหรือว่าก่อนสักวันที่สี่วันที่ห้า เชื่อไหมครับว่าเล่นไม่เคยได้ผลการแข่งขันที่ดีเลยครับมันมีอยู่ปีนึงนะครับในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันด้วยครับเจอกับแมนซิตี้ครับโอ้โหแต่งตัวย้อนยุคเลยครับ ไอ้หน้าอกไม่มีสปอนเซอร์คือย้อนยุคกลับไปในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกอ่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ โรนัลโดใส่เสื้อจอร์จเบสอะ เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันคือแต่สุดท้ายโดนไอ้ไอ้ ไอ้เมนจะบินอะไรยิงแพ้แมนซิตี้ในบ้าน สองหนึ่ง นั่นในยุคเฟอร์กี้ที่เก่งที่สุดเลยนะ แพ้นะครับคือแบบ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยและผมจำได้เลยว่าไอ้วันที่โดนคาร์บอตลูวินยิงเนี่ย ผมนอนต่อไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นนี่ตีสามคืนนี้เนี่ย ก็ต้องแหกขี้ตาตื่นมาดูทั้งที่ไอ้วันที่เจอโบโร่นี่คือแบบต่อเวลามันยิงจุดโทษด้วยอ่ะโอ้โหให้จบเกือบหกโมงเช้าอ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ต้องว่ากันไปฮะเจอกับเบอร์ลี่จะเป็นยังไงไปติดตามช่องของเรา SportGuide ครับ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้นะครับ มีเกมบิ๊กแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูลพบกับเลสเตอร์ซิตี้หากคุณผู้ชมคิดว่าทายผลฟุตบอลแม่นนะครับ เข้าไปตอบได้ใน ไลน์ แอท สปอร์ตโปร ว่าหงแดงหรือว่าจิ้งจอกสยาม ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ร่วมชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งหมื่น บาท ถ้าตอบถูกเยอะก็เฉลี่ยเงินรางวัลกันนะครับ ที่ ไลน์ แอท สปอร์ตโปร ไว้มันพันกีฬาครับ อ่ะ ไปลุยกันเลย ก็คืออย่างนี้ครับ เอ่อ ต้องบอกว่า ค่ำคืนนี้นะครับ เป็นงานที่ยากอีกแล้ว คือมันก็ยากทุกเกมอะเหตุผลเพราะว่าเรายังไม่มีแผนการเล่นที่แบบสามารถ dominate เกมได้อะมันยังไม่สามารถที่จะโอ้โหเดินหน้ากดคู่แข่งอะไรไม่มี นะครับ มีช่วงหนึ่งกลับมาเล่นดีในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ล่าสุดที่เจอกับโบโร มันก็เหมือนห้อยหน้าสองคนโรนัลโดกับแรชฟอร์ดอีกแล้วอะไรจังหวะ แม้กระทั่งเอาแรชฟอร์ดไปตรงขวาจริง มันก็หุบเข้ากลางนะครับ คือแมนยูไนเต็ดนักเตะผมยังคงย้ำเสมอว่าไอ้ระบบ diamond หรือว่าไอ้สี่ สอง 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 เอ่อนักเตะอังกฤษมัน ไอ คิว ไม่ถึงผมยังคงย้ำแบบนั้น ย้อนกลับไปแลมพาร์ดเจอลาสโกได้เล่นมันไม่ได้นะครับวันนั้นก็ไม่ได้ปล่อยให้ คือจริงๆเจดอนซานโชเนี่ยนะครับมันเล่นได้ดีมากกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในทางด้านขวา และแรชฟอร์ดมันก็ทำได้ดีมากกับโอเลกุน่าโซชาตอนที่มันอยู่ทางซ้าย ก็ยังต้องเอาซานโชไปเล่นทางซ้ายและให้ไอ้แรชฟอร์ดมันเล่นทางขวาไม่ถนัดอีก ก็ไม่รู้ว่าพี่จะซื้อเจดอนซานโชมาเพื่ออะไรอ่ะโอเคแม้ว่านัดนั้นอาจจะได้รับคำชมว่าเล่นกับโบโรดีใช่ไหมแต่มันขึ้นเจอโบโรอะแล้วแล้วไอ้แรชฟอร์ดมันเล่นทางซ้ายดีไอ้ซานโชมันเคยเล่นทางขวาแล้วทำไมไม่ให้มันเล่นแบบธรรมชาติไม่เข้าใจจริงๆนะครับคืนนี้เจอเบอร์ลี่ครับเบอร์ลี่เนี่ยเลื่อนจนแบบ โอ้โหคะแนนเขาน้อยมากเขาเตะ สิบเจ็ด สิบแปด เกมเองนะครับคืนนี้เชื่อว่า อ่าเขาเสียคริสวูดไปกับนิวคาสเซิลแต่เขาฉลาดครับไปซื้อเวกฮอร์สมาจากวูฟบวกและก็ได้ตัวนักเตะที่ดีพอสมควรเลย เบอร์ลี่คงใส่สุดแมนยูไนเต็ดนัดเนี้ยปัญหาเจอแน่นอนนะครับเพราะยังไม่สามารถแก้ปัญหาเวลาที่แบบ โดนโยนได้แถม ไม่รู้เป็นอะไรไปจ้างโค้ชลูกตั้งเตะมาแต่ไอ้โค้ชลูกตั้งเตะเนี่ยไม่สามารถเสกประตูให้แมนยูแม้แต่ลูกเดียว และสิ่งที่ตลกฮาที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ ผมไปนั่งดูมาล่าสุด ไอ้ทีมหญิงของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะ ยิงประตูในลูกตั้งเตะมากที่สุดในลีกผู้หญิงครับ มันตลกจริงๆฮะคือแบบเฮ้ย มันฮามากเลยฮะอะไรวะเนี่ย นะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าตลกมากๆเลยนะครับคือไปจ้างแรมซี่มาแรกๆดูดีหลังๆคือไม่สามารถไอ้นี่ได้ผมบอกเลยนะฮะค่ำคืนนี้อ่าโอเคดาบิดเดเคอาจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ พวกลินเดเลิฟอะไรก็คงกลับมาแล้วหลังจากที่ป่วย มีโอกาสสูงมากๆที่แมนเชสเตอร์จะไม่ชนะในค่ำคืนนี้ระวังไว้ให้ดีนะครับผมฟันธงไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเบอร์ลี่หนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันคืนนี้เจอกันตีสาม คนนอนดึกบ๊ายบาย